อีกวะ
แอนแอนแอน
มาเบิ่งดูคือหยังสิ
โอ้นั่งทั้งวันก็ปวดหลังปวดเอว
บ่ มันคือหยังวะอันนี้
ก็เลยซื้อเตียงผ้าใบมานอนค่ะท่านผู้ช
แม่นหยังมาเบิ่งกันดูบางคน
ม เตียงผ้าใบจ้า
ว่ามันคือสั่งหยังหยัง
นั่งมาห้าวันเหนื่อยมากๆเลย วันนี้หายใจไม่ทั่วท้องเลย
ตื่นเต้นได้แนวจะมานอนเล่น
เหนื่อย มันเหนื่อยมากเลย
ใหม่บอก
มันมันนอนไม่อิ่ม
อืม นี่คือสั่งหยังหยังวะ
นอนไม่เต็มตา เอารถขึ้นไปเฮ็ดหมองหัน
อิหยัง
ไอเทียน ตั้งศูนย์คือไปตั้งช่องนี่เมื่อเมื่อนี่
มันต่าง ที่นั่นมันเครื่อง
ช่วง ช่วงล่าง เออ
ที่นั่นมันเครื่องที่มันนะ
สิ
ว่างเล่นนี่แหละวะขั้นไปมันนี่วะ
เออ อ่ะ
ไอ้มูลดีแม็กนั่นน่ะ แอนละบ่แอนสิ แอนสิ อยู่
แอนแอนแอนน้องแตนจะลาบันทุ
เออ
ง
แม่นไปสั่งหยังหยังอันนี้ มันแม่นไปสั่งหยังหยังวะเอ้า
ไปอยู่ครู มันขี้ตมเด้อบางหันนะ
ไม่ มันไปสั่งหยังหยังอันนี้ ยังหยังอันนี้ มันแบบใด โอ้ บ้า มันแค่นี้บ่ โอ้ เอามามาซื้ออีบ่ มาละมาแล้วซื้อไอ้นู้นคุณเอ้ยบ่
หมอนหมอนในรถเธอนั่นแหละนะ
บ่ โอ้
อันหนุนข้อเธอนั่นแหละ
โอ้ครับครับมาอย่างนี้ แน่ๆบ่ มามามาขึ้นว่าสิเออเออเออ โอ้ได้ได้สิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คันรับลูกค้าก็มาปลุกเอา ขายไม่หมดเลยค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้ก็ขายไม่หมด เฮ้ยขายสามวันแล้วก็ไม่หมด ได้แต่ทุนกำไรยังไม่ได้ นั่นน่ะกำไรกองก็เยอะอยู่นั่นแหละ เหลือเงาะประมาณหนึ่งโล มังคุดประมาณห้าโลนั่นแหละคือกำไรนะ แต่มันก็ไม่ได้ขาย มันมืดแล้ว เป็นไง เป็นไงสบายไหม
โอ้ไม่ก็นั่งตรงนี้นะ ผ่านก็แต่ เออราคาอยู่ดิ ใส่ตัวเก้าอี้อยู่ตัวนี้ นี่บ่
โอเค
โอ้ย
ซิ
นั่น
กาเรต
คุณคิดว่าอยากกินพี่สังยังยัง